รัสเซียเย้ยสหรัฐสหภาพยุโรปคว่ำบาตรมอสโกรอบที่ 18 ไม่สะเทือน ยูเครนแพ้เท่ากับสหรัฐสหภาพยุโรปแพ้วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar สหรัฐและสหภาพยุโรปเพิ่งจะผ่านมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ถือเป็นครั้งที่ 18 แล้วนะคะ ต่อรัสเซีย ดูซิมีอะไรบ้าง ลดเพดานราคาน้ำมันดิบรัสเซียของกลุ่ม G7 ลงจาก 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็น 47.6 ดอลลาร์ คือกดราคา รัสเซียต้องขายไม่เกินราคานี้นะ ที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แต่เอาเข้าจริงก็ขึ้นอยู่กับใครเดียวกับใคร ห้ามทำธุรกรรมกับท่อส่งน้ำมัน Nord Stream 1 และ 2 สำหรับผู้ประกอบการในสหภาพยุโรป นั่นก็คือไม่ให้มาใช้ เพราะว่ารัสเซียเป็นหุ้นส่วนสร้าง Nord Stream 2 อัน ตัดวงจรตลาด คือพูดง่ายๆไม่เอาน้ำมันรัสเซียเข้ายุโรปเลย ต่อมาห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมกลั่น ที่ผลิตจากน้ำมันดิบของรัสเซียผ่านประเทศที่ 3 คือห้ามขายเอเย่นของอินเดียตุรกีหรือจีนหรือใครก็ตาม ห้ามพูดง่ายๆว่าข่าวนี้กดดันหรือคว่ำบาตรผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียที่ผ่านมา 16 มาตรการเนี่ยเล่นงานรัสเซียฝ่ายเดียวคนเดียวประเทศเดียว นอกจากนี้เพิ่มเรืออีก 77 ลำเข้าบัญชีดำรวมเป็น 419 ลำแล้ว ที่สหรัฐและสหภาพยุโรปแบ็คลิสต์หรือถือว่าเป็นกองเรือเงาเพื่อควบคุมการหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรของรัสเซีย ก่อนหน้านี้ก็บัญชีดำไป 200 กว่าลำนะคะ แต่ก็พากันไปแอบซื้อน้ำมันดิบของรัสเซียทำมาแล้วไม่ใช่จะไม่ทำก็มาตรการแบบเดิมๆเพิ่มจำนวนจะได้ผลหรือเปล่า นอกจากนี้ก็แบ็คลิสต์ธนาคารรัสเซีย 22 แห่งตัดออกจากระบบ SWIFT คือใครทำธุรกรรมกับธนาคารรัสเซีย 22 แห่งตามรายชื่อดังต่อไปนี้ ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเงินตราหรือทางธุรกิจด้วย SWIFT SWIFT นี่เป็นระบบ transfer หรือการ ส่งผ่านการใช้การจ่ายการซื้อของเป็นระบบที่สหรัฐตะวันตกใช้มาตลอดและทั้งโลกก็ใช้ตาม วันนี้มีระบบใหม่เข้ามาแทรกแล้วไม่ต้องตัดเขาเขาก็เลิกใช้ไปแล้วค่ะสำหรับ BRICS ตอนนี้สมาชิก BRICS เขาใช้ BRICS Pay เขาไม่ใช้ SWIFT ค่ะ แล้วเขาไม่ใช้ดอลลาร์ซื้อขายสินค้ากันอีกแล้ว ลงสัตยาบันด้วยชัดเจน ดูแล้วนี่คือความเฉลียวฉลาดของสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือคะแหมช่างฉลาดซะจริงๆทำแบบเดียวกันนี้ซ้ำไปซ้ำมา 17 รอบเข้าไปแล้วและพากันคาดว่าผลลัพธ์จะออกมาแตกต่างกว่าเดิมรัสเซียอาจเหนื่อยหน่อยนะคะสูญเสียเวลาเสียเงินเสียพลังงานในการจัดตั้งบริษัทใหม่บริษัทเงา เพื่อหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรจากนั้นก็ใช้ชีวิตต่อไปชิวๆอินเดียจีนและเบลารุสคงต้องเสียเวลาทาสีเปลี่ยนชื่อบริษัทขนส่งใหม่จากนั้นก็ใช้ชีวิตค้าขายต่อไปเหมือนเดิมชิวๆนอกจากนี้สินค้าจากเยอรมนีที่ไปยังคีร์กีซสถานเพิ่มขึ้นในอดีตเนี่ย 1,880% นะ เมื่อคว่ำบาตรรัสเซียแต่วันนี้เขาเชื่อมั่นนะคะนักวิเคราะห์มันจะเพิ่มเป็น 3,000% เลยเพราะว่า รัสเซียก็ยังคงขายถูกอยู่ใครไม่อยากได้ของถูกเอาไปขายต่อได้กำไรตั้งเยอะและรัสเซียก็ยังคงใช้ชีวิตต่อไป หอบกำไรต่อไป เลยนะคะ16มาตรการทำอะไรไม่ได้16รอบทำอะไรไม่ได้คิดว่ารอบที่17รัสเซียจะพินพังหรือขนาดลดราคาสินค้าทั้งหลายสุดๆแล้วด้วยนะคือกำหนดเพดานห้ามขายเกินรัสเซียบิ๊กล็อตละถูกกว่านี้อีกยังได้กำไรพิสูจน์มาแล้วจากการคว่ำบาตร16รอบเรื่องนี้ดมิทรี เมดเวเดฟนะคะรองประธานความมั่นคงของรัสเซียออกมาย้ำมาเย้ยทั้งสหรัฐและสหภาพยุโรปเลย บอกว่าคว่ำบาตรมา17รอบรัสเซียลำบากแต่ส่งผลให้แข็งแกร่ง และมีพันธมิตรที่เหนียวแน่นมากขึ้นไปอีกฉะนั้นคว่ำบาตรรอบใหม่รอบที่18คือคว่ำบาตรมา17รอบรัสเซียลำบากแต่ส่งผลให้แข็งแกร่งขึ้นมีพันธมิตรที่แน่นเหนียวมากขึ้นฉะนั้นคว่ำบาตรรอบที่18ก็ไร้ประโยชน์เมื่อยูเครนแพ้แล้วก็จะแพ้ต่อไปและเมื่อยูเครนแพ้ก็คือสหรัฐและสหภาพยุโรปแพ้นั่นเองว่าซะเจ็บไหมล่ะคะจุกไปเลยเมดเวเดฟนี่ปากเธอแซ่บจริงๆเมดเวเดฟยังย้ำอีกว่ามาตรการจำกัดทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่ภาคพลังงานและการเงินของรัสเซียโดยเฉพาะด้านการเงินมันผิดกฎหมายแต่ตอนนี้สหรัฐยุโรปนี่หน้ามืดไม่สนใจกฎหมายหรอกไม่สนด้วยว่าใครจะมองว่ายังไง เพราะว่าหลังชนฝาไม่รู้จะปราบรัสเซียยังไงเมดเวเดฟบอกว่านี่เป็นความพยายามอีกครั้งที่จะกดดันรัสเซียเกี่ยวกับความขัดแย้งยูเครนเอามาบีบเพื่อจะได้ทำตามที่ยูเครนและสหรัฐต้องการแต่แน่นอนเศรษฐกิจของเราจะอยู่รอดและระบอบบันเดอร์ไรจะพ่ายแพ้ต่อไป เขาเรียกระบอบการปกครองของเคียฟชุดเซเลนสกี้นี้ว่าบันเดอไรซึ่งเป็นชื่อเรียกของกลุ่มนีโอค่ะการโจมตีเป้าหมายในยูเครนรวมถึงเคียฟรัสเซียก็จะดำเนินการด้วยกำลังที่เพิ่มมากขึ้นมอสโกจะหันเห ออกจากสหภาพยุโรปแน่ทั้งในทางการเมืองและการแยกตัวจากกลุ่มอย่างเป็นรูปธรรมผลการปฏิบัติการที่แนวหน้ายูเครนไม่ได้หยุดนิ่งนะคะเมื่อคืนโดรนเกรัน2ของรัสเซียเอาอีกแล้วโจมตีโอเดสซามีรายงานว่าเป้าหมายคือคลังอาวุธของนาโตที่ส่งมาให้ยูเครนและวันนี้ล่ะวันนี้แต่เช้าเลยทิ้งบอมสนามบินยูเครนรัวๆมีที่ไหนบ้างมีสนามบินชคอลนีสนามบินโอซาโนเยสนามบินสตาโตรคอนสแตนติโนเย และก็ PVD และโรงงานในเพฟโลกราดเขตอุตสาหกรรมชอตสกาของซูมีก็กำลังถูกโจมตีวันนี้แหละตรวจพบว่ามีกองกำลังยูเครนปักหลักอยู่บ้านเขาเขาก็ต้องอยู่สิแต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นทหารนะคะระบบเตือนภัยการโจมตีทางอากาศที่ยูเครนยังคงมีผลบังคับใช้ในหลายภูมิภาคนั่นคือยังไม่หมดทั้งหมด ถ้าหมดเนี่ยสงสัยจะหนักก็เป็นการสำรวจศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนนะคะตอนนี้ก็ได้คำตอบว่ายังมีอยู่ยังไม่เกลี้ยงทีเดียวกำลังขอสหรัฐและสหรัฐก็รับปากจะให้ผ่านมือนาโต้ดูเหมือนว่า50วันที่ทรัมป์ขีดเส้นตายมันไม่ได้มีความหมายสำหรับรัสเซียใดๆคำตอบที่ให้ทรัมป์ก็คือรัสเซียบุกทะลวงยูเครนไม่หยุด ขณะที่ยูเครนก็ยังคงส่งโดรนโจมตีในดินแดนรัสเซียไม่หยุดอีกเหมือนกันแต่ทำอย่างไรก็ยังไม่อาจพลิกสถานะในสงครามให้ยูเครนนั้นเหนือกว่ารัสเซียได้จับตานะคะเยอรมนีประกาศอีกแล้วประกาศชัดเลยเมื่อเช้านี้ว่าจะส่งลูกยาวให้เคียฟเร็วๆนี้เราอาจได้เห็นเบอร์ลินหรือฐานทัพใหม่เยอรมนีที่สร้างใกล้ชายแดนรัสเซีย โดนถล่มเพื่อตอบโต้ก็เป็นไปได้ค่ะ